มาดูการ <coughs> ให้อาหารปลานะครับ ผ่อนคลายหน่อยช่วงนี้ หนักหนาสาหัสกับเรื่อง <laughs> ธุรกิจเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ไม่ได้พักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสให้อาหารปลา ก็ไม่ <coughs> ไม่ทราบนะครับว่ามีคนมาให้ไหม ผมให้ประจำนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ให้ ตัวเบ้อเร่อเลย อยู่กับธรรมชาตินะครับ คือพอได้ให้อาหารปลาบ่อยๆ วันนั้นจะตกปลา มันเกิดความสงสารนะครับ เห็นเขา อ่า เขาก็น่ารักดีครับ ถ้าเราเอาหัวอาหารมา อ่า นั่นกับน้ำปุ๊บ มันเป็นก้อนปุ๊บ เราก็ปั้นกับเบ็ดมันก็กินอยู่แล้วนะครับ เพราะปลามันก็ไม่ทราบเนาะ เราให้มันทุกวัน แต่ผมมองว่ามัน เราก็เอาเปรียบเขาเกินเนี่ย มีตัวตัวโตๆด้วยนะ ปลานิลก็มีนะครับ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ เราไปคิดแต่เรื่องการใช้ชีวิตของเรา จนลืมบางสิ่งบางอย่าง การใช้ชีวิตของสัตว์ร่วมโลกนะครับ มีอะไรดีๆ ก็เกี่ยวกับเรื่องการทำ Activate Charcoal นะครับ เกี่ยวกันหมดแหละ เพราะว่าเป้าหมายผมอยู่ตรงนั้นนะ มันก็มีช่วงที่เราออกจากเส้นทางที่เรากำหนดนะครับ เราก็ต้องกลับไปใหม่ กลับไปยังไงอะไรยังไง ต้อง recovery ยังไง ให้เร็วให้ไว ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะครับ ถ้ามันอยู่ได้เป็นยังไงมันก็ต้องไปอยู่ดีครับ อยู่เป็นร้อยก็ต้องไป อยู่เจ็ดสิบแปดสิบก็ต้องไป อยู่หกสิบก็ต้องไป แต่ก่อนไปเนี่ย เราทำยังไงให้มันสำเร็จตามที่เราตั้งไว้ โอเค ขอบคุณมากครับ